สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ ผู้รักบอนสีทุกท่านวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะพาชมบอนสีปีกินรีนะคะ นี่ ใบใหญ่มากเลยนะคะ บอนสีปีกินรี อันนี้เป็นกระถางฟอร์มกอเลยนะคะ นี่กำลังมาหลอดใหญ่ ออกมาถ้ากลางใบใหญ่แน่นอนนะคะเนา อันนี้ทำปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะกระถางมังกรนะคะ กระถางมังกรใหญ่มากเลยนะคะ เอาลงประมาณ10 ยอดนะคะตัวนี้10 จอมตัดจอมแล้วเอามารวมลงที่เดียวกันเสียงดัง <laughs> เสียงดังหน่อยนะคะบ้านอยู่ใกล้ ถนนนะคะนี่กำลังออกขึ้นมา ถ้าใบเล็กๆจะเป็นแบบนี้ ถ้าใบใหญ่ขึ้นมาใบนี้ลักษณะทรงยาว นี่สวยเต็มที่ใบใหญ่มากเลยนะคะ นี่ อันนี้แถวนี้จะเป็นบอนสีปีกินนารีล้วนๆเลยนะ นี่ ใบแดงมาเลยนะคะออกใบมาใหม่ๆจะเป็นแบบนี้ ทรงยาว ทรงป้อมๆ ถ้าใบแก่จัดนะคะจะออกกับสีด่างๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม ออกมาอันนี้สียอดเลยนะคะแต่กอมา เนี่ยเอาหัวใหญ่ๆมาปลูกนะคะแบบเนี้ย พอตัดจอมแล้วเขาจะเกิดโตเองนะคะ อันนี้ก็หัวใหญ่นี่ อันนี้เพิ่งจะเกิดใหม่นะคะไม่ได้ตัดจอมตัวเนี้ย เนี่ย ใบใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ <laughs> สวยไหมใครอยากได้บ้างลองหามาปลูกนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเอาบอนสีปีกกินนารีมาแนะนำนะคะ ดู ใส่กระถางอันนี้กระถาง พลาสติกนะคะ นี่อันนี้กระถางใหญ่หัวบอนแก่แล้วสามารถที่จะผสมกับ ใช้ดินใบไม้ผุ มีแกลบด้วยนะคะแล้วก็ เปลือกมะพร้าวสับหยาบๆแล้วก็ใส่ปุ๋ย เนี่ยใส่ปุ๋ยละลายช้านะสูตร13 13เนี่ยก็จะอยู่ได้นาน3 เดือนแล้วค่อยมา ใส่ ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ ปีกินนารี วันนี้ขอเน้นปีกกินนารีล้วนๆนะคะ ท่านใดที่สนใจปีกกินนารีเห็นไหมคะอันนี้เป็นส่วนของหัวที่ยุบแล้วยุบอีกนะคะเวลา บอนสี ต้นโตๆกอใหญ่ๆเนี่ย เวลาเขาขาดน้ำเขาก็จะยุบหัวลงไป เหลือแต่หัวเกิดใบใหม่มาก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตัดยอดตัดจอมเขาก็จะขึ้นมาทีละใบแบบนี้ อันนี้ปลูกหลายยอดนะคะ มาดูอีกกระถางหนึ่งกระถางนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนี่ยอดมาเยอะเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นส่วนปีกกินนารีที่ หัวใหญ่เต็มที่แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูข้างเนี้ย เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้แบบนี้หัวแข็งแรงและใส่ปุ๋ยได้สบายสบายเลยนะคะถ้าหัวใหญ่แบบนี้ ถ้าเป็นกระถางเล็กต้นเล็กๆอ่ะอย่าใส่ปุ๋ยเยอะนะคะอันนี้ใส่ปุ๋ยสูตร13 13ได้เลยนะคะปุ๋ยละลายช้าเนี่ย เต็มเลย ดินอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ นี่ก็เป็นอีก กระถางหนึ่งนะคะ นี่ทำฟอร์มกอนะจะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะนี่ หัวใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชมในกระถางนี้เขาเลี้ยงมานานแล้วจะเน้นที่หัวใหญ่นะคะ อยากได้หัวใหญ่ทำไงคะเอาออกมาเลี้ยงนอกตู้ เอาออกมาเลี้ยงนอกตู้นะรดน้ำตามปกตินะคะ ใส่ปุ๋ยนานๆจะใส่ครั้งหนึ่ง3 เดือนครั้งหนึ่งนะคะเนี่ย ดินก็สูตรเดิมๆที่แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเคยทำนะคะ ข้างบนก็มีอันนี้ฮกหลงนะ นี่สวยเลยนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กเรียกฮกหลงนะไม่รู้ว่ามันมีหลาย ใบที่เคยเรียกเหมือนกันนะคะ แบบเนี้ยแม่ใหญ่แอ๊กจะเรียกฮกหลงอย่างเดียวใครรู้ก็อย่าติอย่าว่าแม่ใหญ่แอ๊กเลยนะเพราะมันเหมือนกันเนี่ย เห็นไหม นี่แม่ใหญ่แอ๊กเลี้ยงฟอร์มกอ อยากได้ฟอร์มกอก็ต้องเลี้ยงแบบนี้นะคะเนี่ย สวยนะคะ ไม่ได้ลองก้นกระถางนะคะเนี่ย เลี้ยงตามมีตามเกิดถ้าอยู่ในชั้นเนี้ย นี่ให้ดูเลยนะคะ แต่กอมา รดน้ำทุกวันเลยนะคะ อันนี้อยากให้ชมปีกกินรีโดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวบอนพื้นบ้านก็มีนี่ เจ้ากรุงไกรเซอร์เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เต็มไปหมดเลย บัวแดง ให้ดูบอนสีจุใจไปเลยนะคะ อย่างอื่นก็มีนี่เงินไหลมาเนี่ย เงินไหลมาบอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ปลูกบอนสีแบบบ้านๆนะคะ อยู่ข้างบนแค่สแลนนะคะ ตอนนี้สแลนหน้าฝนก็เปิดออกแล้ว อันนี้ต้นเงินไหลมาสวยมากเลย กวนอิมอันนี้ปลูกฟอร์มกอนะคะวันนี้ให้ชมบอนสีฟอร์มกอ ถุงเงินถุงทองก็มีให้ชมนะคะนี่สีเหลืองมาเลย นี่สีขาวเขาไม่ค่อยทนนะคะ สีขาวจะใบเหี่ยวๆไปแล้วแต่ว่าใบเขาอยู่เยอะอยู่นานนะคะนี่สวยมากเลย เนี่ยเห็นไหมอีกต้นหนึ่ง วันนี้ให้ชม กระถางใหญ่ๆไปเลยนะคะเนี่ย อันนี้ ไม่ได้รดน้ำมันเลี้ยงอยู่ข้างนอกมันติดถนนหน่อยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพรวมกว้างๆนะคะ ให้ดูภาพรวมกว้างๆสวนบอนสีเห็นไหม เนี่ย วันนี้เอาบอนสีฟอร์มกอมาให้ชมนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยมีหลายอย่างอยู่นะคะนี่สแลนอาจจะไม่เรียบร้อยหน่อยนะเพราะว่าฝนมันตกก็เลยลื้อออกเพื่อให้แสงแดดส่องถึงนะคะ นี่ เอาวันนี้ชมให้ สุดใจจ่าๆกันไปก็มีหลายอย่างนะไม่ได้โชว์เดี๋ยวนานๆครั้งเดี๋ยวจะเอาให้ชมนะคะ เดี๋ยวจะบอกเนี่ยถุงเงินถุงทองเพียบเลย นะคะ มีหลายอย่างไม่ <laughs> จำชื่อไม่ได้พวกตระกูลอาโกนิมาไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่นะคะ นี่ โอ้ นี่กำลังออกดอกมาเลยนะคะพวกนี้จำชื่อไม่ได้ก็เลี้ยงมาประดับบ้านมันสวยๆ นี่หมากผู้หมากเมีย หมากผู้หมากเมีย มันใกล้ถนนนะคะผู้ชมนี่แหละเวลาตัดคลิปทำคลิปถ่ายรูปให้ดูไม่เอก มีเสียงมาตลอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้ามันรบกวน อันนี้ก็เป็นที่ใส่ปุ๋ยประจำของแม่ใหญ่แอ๊กนะคะเนี่ย จะเอาปุ๋ยใส่ในนี้ กับ อันนี้เป็นน้ำปูนแดงนะคะ ใส่ประจำแล้วก็ตักมารดตรงนี้แหละนะคะแต่วันนี้ให้ชมก่อนนะคะเล่าให้ฟังนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะวันนี้เน้นบอนกอให้ชมเป็นพิเศษชัดๆเลยนะคะให้ดูภาพรวมมุมนี้มุมหนึ่งนะคะ มีหลายอย่างเหมือนกันแต่มันจำไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยเอามาโชว์ให้ชมนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะจากลาละค่ะสวัสดีค่ะ